โอมาชาเพอร์สวัสดีเจ้า คลิปนี้น้องพรีมจะพาไปเก็บวัตถุดิบลับอย่างหนึ่งเจ้าพรีมเข้ามาอยู่ในป่าเลยนะเจ้าป่ะเดี๋ยวเราไปหากันอุ้ยมันจะเห็นมันจะเห็น
โอ้โห
สวยมากเลยครับ
โอมาชอเพอร์สวัสดีเจ้า หนูชื่อน้องพรีมลีลดาแสนวงศ์มาจากอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน วันนี้จะได้ไปกรุงเทพครั้งแรกกับครอบครัว ไปถ่ายรายการซูเปอร์เทนนะเจ้า ออกเดินทางช่วงเช้า จากหมู่บ้านน้องพรีม ถึงสนามบินเชียงใหม่จะได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกแล้วเจ้า ขึ้นเครื่องบินสมใจแล้วนะเจ้านี้ น้องพรีมได้นั่งข้างติดหน้าต่างเลย บินแล้วบินแล้วเจ้า พอบรรยากาศตั้งลุ่มนี่หันเมฆเป็นก้อนขาวๆหลังคาบ้านคนนี่น้อยเดียวนะเจ้า ระหว่างที่บินหนึ่งชั่วโมงแม่ก็เกรงบะอู้บะจ๋ามาถึงแล้วเจ้ากรุงเทพมหานคร น้องพรีมนัดอาหนุ่มไว้นะเจ้าเดี๋ยวบอกว่าจะมาฮับมาฮับแต่นะเจ้าแต่บ่ฮู้จะไปต่อจะใดจะไปต่อที่ไหนอาหนุ่มบอกบ่ต้องกลัวโตยตาม จี พี เอส ไปหันแล้วเจ้าไปสตูดิโอซุปเปอร์จิ๋วเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งในกันเลยดีกว่า ถึงหน้าสตูดิโอแล้วนะเจ้าตอนนี้น้องพรีมมีความตื่นเต้นขนาดแต่ได้เข้าไปเจอพี่ป๋องพี่หอยครูเงาะแล้วก็พี่ซุปเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเข้าไปเจอคณะกรรมการด้านใน วันนี้น้องพรีมก็เดินทางมาไกลไกลขอภารกิจง่ายๆเอ็นดูน้องพรีมหน่อยนะเจ้า
เมื่อกี้คลิปเนี่ยใครเป็นคนถ่ายใครเป็นคนตัดให้อะลูก
ป้อเป็นคนถ่ายแล้วกับเป็นคนตัดให้เลยเจ้า
คือหนูกับป้อเนี่ยทำคลิปอยู่ด้วยกันอยู่แล้วหรือเปล่าลูกหรือว่าทำเฉพาะงานนี้
ทำเพจอยู่แล้ว
อ๋อทำเพจอยู่แล้วเพจชื่อว่า
เพจชื่อว่าน้องพรีม Linlada Channel เจ้า
แล้วเพจหนูเนี่ยทำเนื้อหาคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก
เพจของน้องพรีมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารทำกับข้าวกับย่าจ้ะ
อ๋อเออ
แล้วตอนนี้มีคนติดตามอยู่ในเพจเราเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณสี่แสนกว่าคนแล้ว
โอ้โหสุดยอด
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
น้องพรีมอยากได้ไมค์เจ้าไมค์ไว้ถ่ายคลิปเจ้าเป็นไมค์อันเล็กๆเอาไว้ติด
อ๋อติดถ่ายในถ่ายในโทรศัพท์แล้วก็เชื่อมต่อ
วันนี้พาเราไปสนุกหน่อยนะคะ
ได้เลยเจ้า
พร้อมกับเจ้า
พร้อมเจ้า
งั้นเริ่มได้เลยค่ะ
บ้านห้วยหละอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับลำพูนนี่เรียกว่าลำพูนไหมลูก
ลำพูนเจ้า
สวัสดีค่ะบ้านน้องพีมใช่ไหมคะ
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะขอมาตามติดชีวิตยูทูบเบอร์หนึ่งวัน
ได้เลยเจ้า
อยากรู้ว่าในหนึ่งวันเวลาเราทำคลิปกับพ่อเป็นยังไงบ้างไปเลย
โอ้หยิบหนังสติ๊กไปด้วยนี่คุณพ่อ
ไปมาสามยอดผางมูแล้ววันนี้คอนเทนต์
ยังอ่ะ
จัดไฟ
เพื่อยังอ่ะ
เดี๋ยวนี้คน
ต้องเก็บหน่วยอย่างสักอย่างแต่ไปบอกมันเถอะไปโอเคเริ่มนะหนึ่งสองสาม
แบบ
โอมาชาเพอสวัสดีเจ้า คลิปนี้น้องพรีมจะพาไปเก็บวัตถุดิบลับอย่างหนึ่งเจ้า นี่นี่เราจะได้ขึ้นดอยแกนี่ไป นี่
ไปมันก็ไปก่อนแล้วเนาะ
ไปไป
นะเอาโอเคไปขอขอใช้นี่นะใช้ที่มันยาวๆเลย
เวลาถ่ายนี่เคยคิดไม่ตรงกับพ่อไหมว่าเราอยากได้แบบนี้พ่ออยากได้แบบนี้
เคย
แล้วเราใช้ความคิดใคร
เอามาผสมกัน
อ่าดีจังเลย
เห็นอะไรอย่างไหมถ่ายดอยดอยไปต้องมีพิมพ์ก็ได้ใช่ไหม
พูดเรื่องดอยถ่ายดอยขนาดนี้
เนี่ยเขาคิดนะว่าจะถ่ายดอยจะพูดถึงดอยเนี่ยเขาคือสคริปต์เนี่ยไม่ได้ออกมาเป็นกระดาษแต่สคริปต์เนี่ยบรรจุในสมองแล้ว
โอเคนี่อันนี้เห็นละโอเคไปค่ะ
น้องพรีม
เจ้า
เดี๋ยวเราจะไปหาวัตถุดิบมันนั้นแล้วใช่ไหมลูก
แม่นจ้ะ
แล้วมันไกลมากไหมลูก
ก็ไกลอยู่แต่ว่าไม่มากจ้ะ
เดินได้ไหมคะ
อืมเดินนี้น่าจะไม่ถึงจ้ะ
เดิน
ควรนั่งรถดีกว่าไหม
แล้ววันนี้หนูจะไปยังไงลูก
ท่านผู้การครับนี่คือข้อแรกจะไปอย่างไร
ข้อที่หนึ่งปั่นรถถีบไปเจ้า ข้อที่สองขี่รถซาเล้งไปแล้วก็ข้อที่สามนั่งรถยนต์เจ้า
ซาเล้งไป
กูว่าซาเล้ง
ใจตรงกันเลยอ่ะใจตรงกันเลยอ่ะ
ใจตรงกูไม่คิดจะเสียสละเหรอ
ให้เขาเลยเราต้องเสียสละยืนไปที่นั่ง
อยากได้ซาเล้งอยากได้ซาเล้งเหรอ
อยากได้ซาเล้ง
ให้ให้เขาให้เขาให้เขา
อ่าครูเอาอะไร
เอ่อ
หรือครูใช้พี่หอยเลือกก่อน
ให้พี่หอยค่ะไป
รถถีบกับรถยนต์พี่เลือกอะไร
อะไรนะ
รถถีบกับรถยนต์
รถถีบ
พี่เอารถถีบครูไม่มีทางเลือก
ครูรถยนต์เลย
พร้อมมาก
พร้อมมากวันนี้
ออกเดินทางดีกว่า
จะไปรถยนต์ได้ยังไงล่ะขึ้นไป
ตอบถูกให้กินเลยนะครับ
คันนี้กับแบบ
นี่
เขาถ่ายแต่ว่าปั่นไปวันนี้ถ้าจะมาถึง
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดงั้นเราไปต้องขึ้นรถกระบะแล้วแหละวันเนี้ย
อันเนี้ยมาขึ้น
อ้าว
อ้าว
พี่พี่ทีมงานไปเจ้า
จักรยานไม่ไปเหรอจักรยานไม่ไปเหรอ
โอ้จักรยานนี่ปั่นวันค่ำกับบัถึงเจ้าวันนี้ไม่ได้กินกันพอดี
ซาเล้งอ่ะซาเล้งทำไมไม่ได้
ซาเล้งจริงๆปกติน้องพิมพ์กับไปกับป่อตลอดนะเจ้าแต่ว่าวันนี้พี่ทีมงานไปนักยางถ้าจะหัวกลางตางเจ้า
อ๋อเป็นเพราะพี่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเหลือข้อสุดท้ายด้วย
เจ้ามาเลย
เฉลยนะครับเดินทางโดยรถยนต์ครูเงาะถูกต้องครับ
โอ้ส้มหล่นเลย
ส้มหล่นเลย
ออกจากหมู่บ้านแล้วกัน
เราดูว่ารถยนต์ไม่ได้คิดว่ารถกระบะ
เดี๋ยวไปเจอกันตังบนนะเจ้า
ลืมรถกระบะไปเลยอ่ะ
โอ้โห
สวยมากเลยครับ
ตอนนี้พิมเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะเจ้าป่ะเดี๋ยวเราไปหากันอุ้ยมันจะเห็นมันจะเห็น
ไหนไหน
เห็นวัตถุดิบแล้วครับ
คือต้นสูงเจ้า
นี่แหละครับสิ่งนี้ครับเรียกว่าอะไรลูก
อืมฮ้องว่าบวบลม
ไปยืนเทียบไหมสูงแค่ไหนอ้าว
เจอแล้วใช่ไหมน้องพรีม
แม่นเจ้าตอนนี้พิมเจอแล้ว
ต้นนี้นี่
สูงมากเลยอะ
แม่นเจ้า
แล้วน้องพรีมจะเก็บมันยังไงลูกจะใช้อะไรเก็บเนี่ย
เหมือนโฟกัสจริง
ๆเจอบวบลมแล้วครับนี่คือวัตถุดิบสำคัญจะเก็บลงมาอย่างไรตัวเลือกมีสามตัวเลือกฟังจากน้องพรีมครับ
ข้อที่หนึ่งใช้หนังสติ๊กยิงข้อที่สองใช้ไม้สอยสามใช้ป่อเจ้า
พี่หอยครับพี่
คือจริงๆคำตอบมันก็คือหนังกระติกอยู่แล้วล่ะเพราะเขาพกหนังกระติกมาเมื่อกี้เห็นตอนต้น
พี่ตอบไหมพี่ตอบไหม
ไม่ฮะ
ไม่ตอบอ่า
ผมจะตอบว่าใช้พ่อครับ
ผมว่าใช้หนังสติ๊กอะ
ใช้หนังสติ๊กนะอ่ะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะ
แต่ใจผมนะผมไม่อยากเอาพ่อ
อยากเอาอ๋อใจอยากเอาพ่อเปลี่ยนไหมล่ะเพื่อได้เปลี่ยนไหม
เออเอออ่ะ
เอาพ่อไปเดี๋ยวผมมาหนังติ๊กเอง
เอาว่าผมเอาพ่อแล้วกัน
เอาพ่อ
ผมก็ต้องแบบหักมุมแบบตลกอ่ะพ่อปีนไปเก็บให้
พ่อแล้วนี่เอาหนังสติ๊กนะ
อ่า
หนังสติ๊กนะ
มากลับกล้องเอง
ลุกให้ลองขึ้นมาก่อน
นี่ไง
นี่นะ
เอ๊ะจะขึ้นได้ปะเอ้ยเอ้ย
สอง
เฮ้ยพ่อปีนได้เว้ย
ลื่นนะครับเนี่ย
เปลี่ยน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 
ต้นนี้ลื่นครับปกติพ่อปีนได้ไหมลูก
ปกติปีนได้
แต่ต้นนี้มันลื่นครับปีนไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เขาก็เลยไปหยิบบางสิ่งบางอย่างมาครับ
เอานะ
อ่ะฮะตรงนี้ตรงนี้เห็นเลยเห็นเลย
ใช้ไม้เกี่ยวครับแล้วก็ดึงเอาบวบลมลงมาครับ
โอ้แล้วมันไปมีไม้ยาวๆอยู่ตรงนั้นได้
อยู่ตรงนั้นนะครับก็ตรงนี้มีบวบลมอยู่ครับ
อ๋อ
สักครู่นะครับครูเงาะถามดีมากเลยครับมีไม้ได้ยังไงลูกตรงนั้นน่ะ
อ๋อก็คือตรงนั้นเนี่ยทุกๆปีจะมีงานประเพณีจุดบุญบั้งไฟขอฝนเจ้าก็เลยจะมีหางบอกไฟตกอยู่แถวนั้นก็ซ้อๆเอามาสอยได้
นี่สีลงมาได้เป็นปุ๊กเป็นปุ๊กแบบนี้เตถุงแซวทอกออกมาล้างน้ำเหี่ยก่อนขั้นตอนต่อไปก็เอามีดตัดปลายมันออกก่อนนะเจ้าแล้วเราก็หาไม้มาเขี่ยหากตั้งในออกมาลักษณะของหากตั้งในจะเป็นแบบนี้นะเจ้าอย่าบัวบอกหน่วยนี้กินแล้วเจริญอาหารนะนั่นเข้าทางน้องพรีมทำแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มายัดไส้กันเลยเจ้าปกติแล้วน้องพรีมก็จะยัดไส้ข้าวนึ่งธรรมดานะเจ้าแต่วันนี้น้องพรีมจะทำไส้สุดพิเศษให้พี่หอยพี่ป๋องและก็ครูเงาะได้จิ้มกันไปพอกันเลยเจ้าว่าแต่ละไส้รสชาติจะเป็นจะได้
ขนมเหรอ
นี่ตอนนี้น้องพรีมยัดครบสามไส้แล้วนะเจ้าฮันแน่มีกรรมการบางท่านยังไม่ได้คะแนนเตือแม่นก็เจ้าน้องพรีมมีคำถามข้อสุดท้ายมาฮือแก้มือคำถามมีอยู่ว่าน้องพรีมจะเอาบวบลมอันเนี้ยไปแง่อะหยังหนึ่งเอาไปทอดสองเอาไปนึ่งสามเอาไปเผาลองทายกันดูอันนี้ข้อสุดท้ายถ้าผิดมาช่วยแล้วนะเจ้า
ถ้าผิดบอกช่วยแล้วนะเจ้า
คือไม่ไม่ได้กินแล้วล่ะ
ครับ
ผมผมว่า คุณคุณชี้นำในการถ่ายทำตรงนั้นนะฮะ
คือยังไง
น้องๆเขาบอกน้องเขาบอกว่าสำหรับกรรมการที่ยังไม่ได้คะแนน
ครับ
เขารู้เหรอฮะเขารู้ว่าพวกเราสองคนยังไม่มีคะแนนอันนี้อันนี้มีพิรุธนะ
เขารู้
ก็มีก็มีสามข้อก็มีสามข้อก็อาจจะมีบางคนยังไม่ได้คะแนนน้องเขาให้ความหวัง
เหรอ
อ่ะพี่ไม่เชื่อผมพี่ถามน้องน้องใส่ซื่อน้องตอบตรงๆหนูรู้มาก่อนไหมลูกว่าลุงป๋องกับลุงหอยเนี่ยตอบสองข้อจะยังไม่มีคะแนนหนูคิดมาก่อนไหม
คิดมาก่อน
นี่ไง
ไม่ต้องถามเขาว่าคิดมาก่อนจากอะไร
หันในโทรศัพท์ทั่วไปก็เห็นตอบไม่ค่อยถูกกันเลยคิดว่า
ผมว่านึ่งอ่ะ
อ่ะพี่วันหนึ่ง
เผา
พี่ตอบเผานะมีใครอยากเปลี่ยนอะไรไหมพี่อยากเปลี่ยนไหม
อยากเปลี่ยนเป็นเผา
อยากเปลี่ยน
ผมว่าเผาน่าสนใจ
เผาน่าสนใจคุณอยากได้เผา
ผมอยากได้เผา
คุณเอาไป
โอเคโอเคโอเคมาเผามานะ
เอาเผาไป
แล้วพี่ได้
เพราะฉะนั้นผมไม่เอานึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยืมมือโง่ไม่ได้ผมมาทอด
พี่เอาทอดเอานะสรุปใหม่นะพี่เลือกเผานะพี่เลือกทอดผมถามวิธีนะมีใครอยากเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนแล้ว
มีใครอยากเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนละ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ขวขวนึ่งนะ
อะไรนะ
ขวนึ่ง
แล้วแต่กู
ทีมงานครับขอชมภาพต่อเลยครับ
ถึงตอนนี้แต่ละท่านก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วเดี๋ยวน้องพริมจะพาไปดูเฉลยกันนะเจ้าสรุปแล้วนะเจ้าบวบลมที่น้องพริมเอามายัดไส้ทั้งหมดนี้น้องพริมจะเอาไปเผานั่นเองนะเจ้า
ผมถือว่าผมฉลาด
อ๋อน้องพริมลืมบอกไปเลยเจ้าว่าผลไม้นี้ชื่ออะหยังสำเนียงกะเหรี่ยงโปบ้านย่าฮ้องว่าพะไลมีทางเดาแปลว่าข้าวปั้นลิงแต่บ้านแม่ฮ้องว่าข้าวหลามอีโวดเวลาเผาออกมาแล้วจะมีสีม่วงๆติดเม็ดข้าวนะเจ้าตรงสีม่วงๆจะมีความหอมเฉพาะตัวของหน่วยนี้มารสชาติเป็นจะได้เดี๋ยวน้องพริมจะลองชิมให้พออืมรสชาติอธิบายยากหน่อยนะเจ้าแต่น้องพริมคิดว่าตรงสีม่วงๆเนี่ยหอมเหมือนข้าวไรเบอรี่แก่นนี้คือไม้นะเจ้ามันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันแหมแบบหนึ่งจ้าอี
อันนี้ไหม้ไหมลูก
ก็คืออย่างอะ
เหมือนข้าวหลาม
ใช่ครับเหมือนเลยเหมือน
หนูใส่อะไรบ้างอะลูกเครื่อง
ก็จะมีกะทิแล้วก็จะเป็นไส้ต่างๆไส้ก็จะมีข้าวโพดงาขี้ม่อน
มันเป็นรสชาติเฉพาะตัวจริงๆของบวบลมอ่ะ
แล้วเขาขายกันที่บ้านหนูไหมลูก
มาได้ขายเพราะว่าเป็นหน่วยไม้ที่หายากมากๆแล้วก็อยู่ในป่าที่ลึกมากคือพ่อน้องพิมพ์ใช้เวลาหาแบบวันกว่าเข้าไปในป่าไปเกือบทั่วเลยจ้ะเพราะว่าหายากมาก
เจ้าบวบลมเนี่ยหาไม่ง่ายไม่ง่าย
เวลาบอกว่าอาหารอร่อยที่บ้านหนูบอกว่าไงลูก
อุยเต้เต้
ฮะ
อุยเต้เต้
อุยเต้เต้
โอเค
อุยเต้เต้
อุยเต้เต้
ท่านผู้การครับเมนูนี้บวบลมเป็นยังไงบ้างครับ
อุยเต้เต้
น้องพรีมลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของหนูให้พี่ๆ เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี ทราบ พี่ๆเขามีความเชื่ออยู่แล้วว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นง่ายๆจากที่บ้าน แต่พี่ๆเขาดีใจมากที่จะมอบความฝันนี้ให้กับลูกครับ พี่ๆ เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี เตรียมสิ่งให้ลูกครับไปมองด้านนั้นครับ พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันให้น้องพรีมจากพี่ๆ เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี ครับ
อ๋อตัวนี้เคยเห็น
ของเก่าเขาใหญ่ครับ เวลาพกพาเดินทางไม่สะดวก
นี่พกติดตัวเออ
พรีมลูกหันมามองได้แล้วครับ มาดูใกล้ๆลูก
ขอบคุณจ้า
หนูรู้จักใช่ไหมลูก เคยเห็นไหมลูก
เคยเห็น
รุ่นนี้เขาดียังไงลูกอธิบายสักนิดลูก
ก็จริงๆก็เคยใช้ไมค์รุ่นอื่นๆอยู่แต่ว่าระยะเวลาใช้งานมันสั้นนิดเดียวแล้วก็เวลาเอาไปไหนบางทีก็ติดๆขัดๆพ่องแต่ว่ารุ่นนี้ก็คือไหลลื่นดีบะมีสะดุดจะ
เขาเก็บเสียงได้ดีครับแล้วเขาเล็กกระทัดรัดคือคอมแพคกับลูกแล้วก็ประสิทธิภาพจะดีขึ้นกว่ารุ่นที่เราใช้อยู่นะลูกไม่ใช่แค่ไมโครโฟนตัวนี้นะลูกพี่พี่ เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่พี่ เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี สองหมื่น บาทครับ
ขอบคุณเจ้า
พี่ช่วยถือให้นะลูก ไม่ใช่แค่ความฝันที่มอบให้ลูกนะครับพี่พี่ เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี มีความฝันอยากมอบผ่านน้องพรีมด้วยโดยมอบให้กับโรงเรียนจิระพิทยาจังหวัดลำพูนนั่นก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่เสถียรและครอบคลุมพื้นที่ที่โรงเรียนอย่างทั่วถึงนะครับซึ่งการมีอินเทอร์เน็ตที่ดีนะครับจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดีมากกว่าเดิมลูกพร้อมติดตั้งแล้วก็ลากสายโดยทีมงานมืออาชีพแล้วก็มอบสัญญาณบริการให้ฟรี ยี่สิบสี่ เดือนลูกรวมมูลค่าตรงนี้อีก สามหมื่น บาทนะครับรวมวันนี้นะครับมีความฝันมอบผ่านลูกแล้วก็มอบให้กับโรงเรียนจิระพิทยาจังหวัดลำพูนรวมมูลค่า ห้าหมื่น บาทจาก เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี ครับ
โอ้มาชอปเปอร์สวัสดีเจ้า หลังจากไปออกรายการซุปเปอร์เทนแล้ว เจ้านี้น้องพรีมก็มาโรงเรียนนะเจ้า นี่โรงเรียนจิราพิทยา และนี่ก็คือเพื่อนๆ the แก๊งป หก ของน้องพรีม วันนี้น้องพรีมจะมาเซอร์ไพรส์นะเจ้าว่าได้รางวัลอะอย่างปิ๊กมา
ไมค์ตัวนี้น้องพรีมได้มาจากรายการซูเปอร์เทนนะเจ้า แล้วนอกจากนี้ก็ยังฮือเน็ต เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี ฮือโรงเรียนจีราพิทยาน้องพรีมตอยวันนี้เปิ้ลจะมาติดตั้งแล้วเจ้า
แต่ให้กันน้องพรีมอันเดี๋ยวเขาลองไปพอแล้วครับไปทุกคน
หลังจากติดตั้งก็มาทดสอบสัญญาณ วิ่งปื๊ดสะใจสุดๆเลยเจ้า
ในนาม เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ ในการส่งมอบอินเทอร์เน็ต เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนโรงเรียนจิระพิทยาแห่งนี้นะครับ
ขอขอบพระคุณทาง เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี เป็นอย่างสูงที่ได้สนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับคุณครูแล้วก็เด็กๆได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การสืบค้นข้อมูลให้ทันโลกทันเหตุการณ์
ดีมากครับ ลื่นเลยครับ
เน็ตเร็วแรงมากเลยค่ะ
ดีค่ะก็คือไหลลื่นขนาด
เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี สุดยอด
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ